อันนี้น่าเห็นใจมาก คนเป็นแม่มีลูกก็รักลูกเนาะเลี้ยงมาอย่างดีค่ะ
ครับ
แม่ใครๆเขาก็รักลูกทั้งนั้น แต่ไม่คาดคิดค่ะว่าลูกชายเนี่ยจะทำกับแม่ขนาดนี้
ครับ
ตกเป็นทาสยาเสพติดไม่พอผันตัวเอง บอกแม่ว่าขอเงินหน่อยจะไปลงทุนทำธุรกิจ
โอ้โห
รู้ไหม ธุรกิจอะไร
ขายยาบ้า
นั่นนะสิ ไปขายยาบ้าพอไม่ได้ก็ไม่พอใจทำร้ายแม่ค่ะ
ครับ
กูเนี่ยเป็นลูกมึงเนี่ย ฮะกูลูกมึงเนี่ย กูลูกมึงแท้เนี่ย ฮะมึงเห็นกูเป็นไห้ฮะเลย มึงเด้อ มึงเห็นว่านี่ลูกเนี่ย กูลูกมึงเนี่ย
โอ้โห คุณผู้ชม คนเป็นแม่ต้องวิ่งหนีตายเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องพักนะคะ หลังจากที่ถูกลูกชายก็คือนายคิวคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเลยตามอาละวาดใช้ไม้ในมือเนี่ยทุบประตูโวยวายแถมด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบคายค่ะด่าไปด่ามาก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปเคราะห์ดีที่ไม่ได้เกิดเหตุรุนแรงขึ้นนะคะโดยคนเป็นแม่เนี่ยส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือผ่านเพจบ้านดุงค่ะวอนให้ช่วยประสานตำรวจหน่อยได้ไหมมาช่วยจับลูกชายให้ติดคุกนานๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ลูกชายอาละวาดมากๆกลัวค่ะกลัวขนาดต้องหอบลูกชายอีกคนที่พิการเนี่ยหนีไปอยู่บ้านเพื่อนที่ขอนแก่นซึ่งแม่เนี่ยจริงๆบ้านอยู่ที่บุรีรัมย์กลัวถึงขั้นหอบลูกที่พิการไปอยู่ที่ขอนแก่นเลยค่ะ
ครับ ทีนี้คนเป็นแม่ก็บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ลูกชายอาละวาดและมีจังหวะหนึ่งฮะคุณแม่เนี่ยชี้ให้ดูรถเข็นของน้องซึ่งเป็นผู้พิการทางโรงพยาบาลให้ยืมมาใช้แต่ถูกลูกชายคนนี้ไปรื้อเอาเศษเหล็กไปขายครับแล้วแม่บอกว่าสิ่งที่น่ากลัวก็คือเมื่อก่อนนะลูกชายเป็นผู้เสพนะตอนหลังอยากจะเป็นพ่อค้ายาเสพติดแทนมาขอเงินแม่ไปลงทุนแล้วก็จะไปรับยาเสพติดมาขายกับวัยรุ่นในพื้นที่บางวันขายไม่ได้คนในพื้นที่เนี่ยเอากางเกงยีนเอาพัดลมในสภาพเก่าๆพังๆมาแลกกับยาบ้าครับ
อ๋อ ค่ะ
พอได้เงินมาไม่ครบก็มาบังคับขอเงินจากแม่ถ้าไม่ได้ก็อาละวาดแม่ก็เล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่าโทรไปแจ้งตำรวจหลายครั้งแล้วแต่ตำรวจก็ไม่มาช่วยสักทีฟังผู้เป็นแม่ระบายครับ
วิ่งไปหาใครทางไหนก็ไม่มีใครช่วยโทรไปหาตำรวจกว่าจะออกมา แล้วทีนี้พอหนูขอความช่วยเหลือบอกว่า หนูน่ะเจ็บไหมมือขาดหรือยัง เขาว่าหนูน่ะ หนูก็เลยบอกว่าต้องให้หนูตายก่อนเหรอถึงจะต้องมาออกมาเอา เพราะหนูลำบากหนูไม่มีที่พึ่ง
แต่ว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนขายใช่ไหม
จ้า มาบังคับขอเงินแม่น่ะ
เพื่อไปซื้อ
เพื่อไปซื้อ ยามาขาย
แล้วนี่เอา
แล้วทีนี้ คนก็เอากางเกง มาแลก ทุกอย่างสารพัดทั้งข้าวทั้งอะไรนี่แหละมาแลกไปหาขายไม่ได้ไม่มีใครซื้อเพราะเขามาแลกมาแบบนี้
โอ้แสดงว่าลูกชายนี่อยากเป็นพ่อค้าคนกลาง
จ้า
อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะครับคุณผู้ชม
ค่ะตอนนี้นายคิวคนคลั่งเนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจสภ.นาโพแล้วนะคะแล้วก็มีการนำตัวไปตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นสีม่วงเจ้าตัวก็ยอมรับค่ะว่าทำลายข้าวของจริงเพราะผมเนี่ยไม่พอใจแม่ที่แม่เนี่ยพาน้องชายที่พิการหนีออกจากบ้านไม่คิดจะฆ่าใครหรอกพร้อมกับปฏิเสธด้วยนะว่าตัวเองไม่ได้เป็นพ่อค้ายาเสพติดแต่ผมแค่ติดการพนันออนไลน์เท่านั้นเอาฟังเสียงนายคิวหน่อยค่ะ
ครับ ครับ
บ่ได้เป็นบ้าคลั่งอีหยังไปจังซั่นนี่ครับเพราะว่าผมเหลือใจไหมครับ
คือยอมรับว่าเสพอยู่
ครับ
แล้วที่แม่บอกว่าเราขอเงินไปซื้อยาบ้ามาจำหน่าย
ผมเล่นสล็อตครับ
นะ
ผมเล่นเกมครับ
เล่นอะไร
เล่นเกม แล้วอันที่ว่าผมหาได้นะผมก็มีหลักฐานคือกัน
คือเราเล่นพนันออนไลน์
แม่นครับ
เราบอกว่าเราเนี่ยซื้อยาบ้ามาจำหน่ายในหมู่บ้านนะใช่ไหม
บ่แม่นครับ ผมก็กินกับเสพอยู่ห่างเทียมันก็ อันนี้แบบต้องการเงินอิหยังก็มีบ้างอยู่ครับ
ฮะก็คือเราขายด้วยใช่ไหม
บ่แม่นแบบว่าขายโดยตรงหรอกครับคือว่าห้างเทียมันก็ซื้อมากินมันเหลือแล้วก็คือ
นี่ ส่งต่อ
ครับ
เออ
แบบนี้ภาคเศษเนี่ย
ครับ
บอกว่าซื้อมาแค่เสพพอมันเหลือก็เลยส่งต่อ
โอ้ย
นะเนี่ย
มีเหลือด้วยเหรอ
ใช่คือตำรวจบอกว่า ข้อมูลจากแม่เนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะ
ครับ
รู้ว่าลูกชายคนนี้เนี่ยก็คือขายยาด้วยค่ะตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาเสพยาเสพติดและข่มขู่ผู้อื่นให้ตกใจกลัวและก็จะมีการขยายผลเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าเข้าข่ายพ่อค้ายาเสพติดหรือไม่แล้วก็ที่สำคัญไปรับยาเสพติดมาจากใครจะขยายผลให้ได้นะคะว่าใครบ้างมีเครือข่ายอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเพื่อที่จะติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
อืม ครับ ครับ ปัญหายาเสพติดในบ้านเรามันระบาดจนปราบเท่าไหร่ก็ปราบไม่หมดนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ